และเหยื่อรายต่อไปของเรานะคะ น้องหลินค่ะ
ค่ะ โอ้เปิดกระโปรง
ไม่เปิดกระโปรงเปิดปอง
โอเคมาค่ะ
อะไรเอ่ย
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า เราจะให้เจ้าตัวเป็นคนค้นเองนะคะ
ขอเป็นเรื่องดีๆก่อนมีหนังสือค่ะหนังสือเรียนพอดีว่าเตรียมสอบอะไรอย่างนี้ ดูเป็นคนดีปะ ถุงน่องมีทำไม แล้วก็มีสมุดบัญชีทะเบียนบ้าน มี ผลไม้ค่ะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้อีกหนึ่งชิ้น
Oh my God.
นี่เครื่องสำอางค่ะเบาๆเป็นคน
ซอฟค่ะน้องหลินเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าเครื่องสำอางไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่แต่งนะ นี่ เป็นคนโซ่พอตื่นมาหน้าก็จะ
ไม่มีค่ะน้องหลินเป็นคนไม่แต่งหน้าเลยค่ะ
ไม่แต่งหน้าค่ะที่ทาที่เต่าค่ะทาจุกแร้ค่ะ ค่ะเป็นคนไม่มีกลิ่นตัวก็ต้องพกไว้น้ำหอมค่ะหวีโทรศัพท์ลูกอมค่ะที่คาดผม ตารางงาน
ดูท่าทางจะค่อนข้างใส่ใจกับงานนะคะ
ต้องค่ะ
ค่อนข้างจะใส่ใจค่ะท่านผู้ชม
พี่หนูอายเขาเก็บไป มีตังอยู่20 บาท120 บาท
ศิลปินพกตังค์น้อยเนาะ
120
120
กินข้าวกองอ่ะใช่ไม่คือหนูแบบก็ไม่อยากกินอะไรเท่าไหร่บอกลดความอ้วนลดความอ้วนลดความอ้วน
สวัสดีค่ะ
เอาออกมาเลยใช่ปะคะ
เอามาเลยค่ะวางตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้แว่นค่ะ อันนี้ก็แว่นค่ะ
ใส่เข้าไป
อันนี้เสื้อ Body Glove ค่ะ ที่ชาร์จใบค่าทางด่วนค่ะ อันนี้ใบเสร็จค่ะอ๋อนี่ใบขับขี่ค่ะ บัตรเติมน้ำมันค่ะ อันนี้คีย์การ์ดค่ะ ธนบัตรขวัญถุง มีแฟนคลับให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ แล้วก็ครอบครัว
เราเปิดกระเป๋าถือแล้วคุณผู้ชมทีนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าต่างบ้าง
อันนี้จะเป็น ธนบัตรขวัญถุงขวัญกระเป๋าค่ะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทางแถวบ้านค่ะ บ้านนอกเลยค่ะ ก็บอกว่าถ้าแบบมีใส่ในกระเป๋าตังไว้แล้วมันจะดีค่ะ อันนี้ขวัญใหญ่ อันนี้ขวัญเล็ก
มีสองขวัญ
ไม่ใช่ขวัญอุสามณีค่ะ
แรง มีสองขวัญเหรอเจ้าชู้นะเขาบอกมีสองขวัญน่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีเครื่องสำอางก็เพราะว่า ไม่ต้องใช้อะไรก็สวยค่ะ ไม่ต้องซับไม่ต้องเติมไม่ต้องแต่งอะไรก็สวยค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่ใช้เลย
พอได้ใช้บ้างแล้วเนาะ
มีน้องดิวมาเอานิ้ว ประทับไว้ตรงนี้นิดหน่อยมีน้องดิวมาเอานิ้ว ประทับไว้ตรงนี้
วันนี้ฉันลำบากใจมากที่ต้องมาเปิดกระเป๋าผู้หญิงคนหนึ่งก็งั้นๆสวยน้อยกว่าดิฉันนิดนึง น้องแอนค่ะสวัสดีค่ะน้องแอน
พี่จิกดู ไม่ จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะแต่คอนแทคเลนส์
วีค่ะ
เอาวีผมหรือวีคนนี้
วี
นี่ค่ะขาดไม่ได้กระดาษซับมันค่ะกระดาษซับมันเป็นคนที่หน้ามันมากค่ะมัน แบบ
แล้วหนูจะค้นยังไง
มันมากมีแว่นกันแดดแสบตาแสบตา ก็อันนี้เป็นตลับเครื่องสำอางค่ะชอบอันนี้เพราะว่ามัน กระจกใหญ่มากอันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง ซอบก็โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์โทรศัพท์
ชอบอะไรที่เป็นสีทองเหรอ
ใช่หนูเป็นคนชอบสีทองมากค่ะ ไม้จิ้มฟันออกมาทำไม ทิชชู่ใช้แล้วอ๋ออันนี้เช็ดตาเช็ดตาก็มีเปลือกลูกอมหมักฝรั่งส่วนใหญ่จะเป็นขยะค่ะ
ไว้ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาเปิดกระเป๋าใครอีกรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ